สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างพญานาคนะครับที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ มีอยู่สองแบบนะ คือแบบที่หนึ่งนะครับเป็นแบบนี้นะครับ สองดี คือแบบมันจะไม่หนานะ จะหนาแค่ส่วนหัวนะครับ หัวจะหนาขึ้นมาเนาะเป็นแบบนี้นะครับ ใช่ เป็น สองดี แล้วก็อีกแบบนึงจะเป็น สามดี นะครับ ตัวจะหนาๆนิดนึง แล้วแต่ความชอบนะ ซึ่งผมแบ่งช่วงไปแล้ว ช่วงแรกเราจะสร้างแบบนั้น แล้วช่วงที่สองเราจะสร้างแบบนี้นะครับ แล้วแต่ความชอบว่าชอบแบบไหนนะครับ ถ้าชอบแบบที่หนึ่งก็หยุดทำในช่วงที่หนึ่ง ถ้าทำแบบที่สองก็ทำต่อไปนะครับโอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันเลยแล้วกันนะครับ ไป
อินโทรบาย BananaBoy
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งก่อนนะ มันจะเป็นแบบเรียบๆก่อนนะครับ จะยังไม่มีอะไรมากนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลย อันดับแรกนะครับ ก็ให้วางบล็อกมานะครับ ประมาณหนึ่ง สองบล็อกนะครับ วางมาประมาณสองบล็อกนะ อันนี้จะเป็นกึ่งกลาง ก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ เนี่ยสองบล็อกเนาะ เราจะเริ่มสร้างจากตรงนี้นะ เราจะสร้างติดพื้นนะครับ แล้วก็วางบันไดมาแบบนี้ บล็อก บันไดนะครับ แล้วก็บล็อกนะครับ มาที่ฝั่งนี้ครับผมเหมือนกัน บันได บล็อก บันได แล้วก็บล็อกนะครับ ก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วก็วางบล็อก บล็อก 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 แล้วก็เป็นบันได บันไดแบบนี้นะครับ อันนี้ผมต้องดูไปทำไปนะ เพราะว่าผมก็ลืมเหมือนกันนะครับ ผมจำไม่ได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นบล็อก บล็อก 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 อันนี้น่าจะดูทันนะ ถ้าดูไม่ทันไงก็คลิปดูนะครับ เพราะว่าจำยากมากนะครับ แล้วก็บันไดแบบนี้นะครับ แล้วก็บล็อก บล็อกนะครับ แบบนี้ บันได บล็อก บล็อก บันได บันได อันนี้ต้องกอคลิปดูนะครับ ผมว่าไม่มีใครจำได้แน่นอนใช่ไหม แล้วก็บันไดตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง เราจะทำควบคู่กันไปทั้งสองด้านเนาะ อ่า ก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วเห็นไหม จะได้เป็นตัวกลางตรงนั้นนะครับ ทีนี้พอได้แบบนี้ให้วางบล็อกตรงนี้ครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็วางเป็นบันไดนะครับ แล้วก็บล็อกนะครับ ผมทำถูกไหมเอ่ย บล็อกสามอันนะด้านบนนะครับ อ่า ถูกอันเนาะ ถูกถูกถูก อ่ะทีนี้ต่อครับผม แล้วก็วางบันไดลงมา อ่า ทันไหม ไม่ทันกอนะนะครับ เพราะว่าผมสอนยากจริง ผมพยายามทำหลายคลิปแล้วอันเนี้ย <laughs> อ่ะ ต่อนะครับ นี้ หนึ่ง สอง บันได มันจะดูยากนิดนึงนะ บล็อก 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 ตรงนี้นะครับ อ่ะ ผมว่าไม่เกินความพยายามฮะ ยากแค่ไหนก็ไม่เกินความพยายาม อ่ะ ตามนี้ครับผม เดี๋ยวผมทยอยถอยมาให้ดูเรื่อยๆนะ เผื่อว่าจะมี เผื่อจะได้มีจังหวะหยุดเนาะ เผื่อว่าจะหยุดดูนะครับ ต่อมาตรงนี้ครับผม ตรงนี้นะ นี่อ่าแล้วก็บล็อกยาวเลยหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับเท่านี้นะฮะแล้วก็บล็อกตรงนี้ชึบ เราจะเป็นไว้สองช่องเนาะ นะฮะแล้วก็บล็อกหนึ่ง สอง สาม แล้วก็บล็อกหนึ่ง สองนะครับแล้วก็วางบันไดหนึ่งครั้งปึ๊บ แล้วก็วางบล็อกตรงนี้อีกหนึ่งครั้งปึ๊บแล้วก็วางเป็น slab อ่ะแบบนี้ ทันไหมเอ่ย ทันไหมตอนนี้เราได้เท่านี้แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวมาต่อส่วนหางนะครับอันนี้มาต่อนะ หนึ่งบล็อกครับผม วางมาหนึ่งปึ๊บสอง หนึ่งลง ปึ๊บอ่าแบบนี้ อ่ามาเรื่อยๆผมต่อครับ ชึบ บันไดบล็อกแล้วก็บันไดนะครับแบบนี้ต้องกอภาพนะจะได้แบบนี้แล้วนะครับเฮ้ยผมทำถูกไหมอ่ะ อันนี้มันกี่บล็อกนะอ๋อสามครับผมขออภัยฮะ อันนี้เป็นสามเนาะปึ๊บปึ๊บแล้วก็บันไดบันไดนะครับแล้วก็บล็อกอ่ะก็ได้แบบนี้แล้วแล้วก็ลงมาต่อหนึ่งหนึ่งแล้วก็บันได บล็อก ปึ๊บ แล้วก็บันได อ่าก็จะได้เท่านี้แล้วนะครับ เห็นไหมต่อนะครับโอเค เช็คด้วยนะเวลาสร้างไปเช็คด้วยนะว่าเฮ้ยวางถูกไหมครับถ้าวางไม่ถูกเนี่ยวางใหม่นะเพราะว่านี้มันจะสอนกันยากนิดนึงนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับโอเค ปึ๊บปึ๊บอ่ะวางมาแบบนี้ โอเคนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะมีเห็นปะข้อต่อตรงนี้ระวังดีๆนะครับเราไม่ต้องวางอะไรเนาะแล้วก็ตรงนี้ฮะ ชึบ เอ้ยไม่ไม่ไม่อันนี้ชิดกัน อ่าฮะ แล้วก็อันนี้บล็อกขึ้นครับผมหนึ่งสองนี้ขึ้นต่อ ขึ้นมาแบบนี้เนาะอันนี้เปลี่ยนเป็นบันไดแบบนี้อันนี้บล็อกขึ้นมาเดิมอันนี้เป็นบันไดหงายเออ <laughs> อาจจะงงๆนิดนึงนะครับโหบล็อกยากเลยทีเดียวแล้วก็นี่ใช้ trapdoor นะครับ trapdoor ไม้ birch นะแปะแบบนี้นะครับอันนี้เป็นส่วนหางเขานะครับแล้วก็ตรงนี้ขึ้นมาเป็นบันได อือฮึแล้วก็บล็อก แล้วก็ trapdoor นะครับแล้วก็จากนั้นก็เป็นบล็อก แล้วก็บันได แล้วก็ trapdoor นะครับบันไดแบบนี้ บันไดลง ชึบแล้วก็ขึ้นมาเป็นบล็อกนะครับ ถ้าผมมองไม่ผิดนะเออเป็นเป็นไอ้นี่ครับผมเป็นบันไดแบบนี้ นะฮะแล้วก็เป็นบล็อก แล้วก็บันไดแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ trapdoor แปะตรงกลางครับผม นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะเหมือนกันหรือยังอ่ะ น่าจะเหมือนแล้วนะ อือฮึโอเคต่อมาเราไปที่ส่วนหัวนะครับ ส่วนหัวตรงนี้อ่าฮะต่อมาจะเป็นบล็อกทองกับบล็อกมรกตนะครับอันนี้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะแล้วแต่ความชอบนะครับ ทองทองมรกตครับผมอ่าฮะขึ้นมาเป็นบันได บล็อก บล็อก บันไดนะครับหลังจากนั้นก็เป็น บล็อก บล็อกบันได อือฮึ แล้วต่อมาก็เป็นบล็อกนะครับหนึ่งบล็อกสองบล็อกนะ แล้วก็นี้เป็นบันไดกลับหัวมา เป็นแบบนี้นะครับ ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ใช่สิ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ บันไดบันได อ๋อ เป็นบล็อกนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นบล็อก แล้วก็เป็น slab แบบนี้ แล้วก็วางเป็นบันไดนะครับ อ่ะ จะได้แบบนี้เนาะ อ่ะ ดูอันนี้ก็ได้นะ จะดูง่ายกว่านะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มาทำบันไดด้านหลังตรงนี้ ได้แบบนี้แล้ว อ่ะ ลองหยุดก่อน เช็คดูซิว่าใช่ไหมนะครับ ตอนนี้หยุดเช็คก่อนนะ ดูให้ดีนะครับ ว่าตอนนี้ได้แบบผมหรือเปล่า อ่าฮะ ตอนนี้ได้แบบนี้แล้วนะ ไปต่อนะครับ ต่อมาเป็นบล็อกหนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็บันไดแบบนี้ อือฮึ ขึ้นมาต่อครับผม เป็นบล็อก บล็อก แล้วก็บันได เชิบ อ่า แบบนี้ ต่อมาครับผม อันนี้ก็จะเป็นบล็อก บล็อกยื่นเข้ามาแบบนี้ แล้วก็เป็น trapdoor ตรงนี้ อ่าฮะ จะได้เหมือนปากเลยเห็นไหม แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้วางบล็อกตรงนี้ หนึ่งบล็อก slab หนึ่ง ใช่ไหม อ๋อ ไม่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 ฮะ ขออภัย ตรงนี้เป็นบันไดครับผม เป็นบันไดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยวาง trapdoor หน่อยก็ได้นะครับ อันนั้นไม่มี เดี๋ยวผมแนะนำวางให้นะครับตรงนี้วางเพิ่มเนาะ อือฮึ พอวางมาแบบนี้ปุ๊บ ขึ้นนะ เป็นส่วนของด้านบนแล้ว อันนี้ก็จะวางหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วก็บันไดหนึ่งบล็อก แล้วก็บันไดตรงนี้หนึ่งบล็อก ใช่ไหมเฮ้ยผมทำผิดนี่ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นบล็อกเต็มปะอ่าใช่นะบล็อกเต็ม ก็อันนี้มาวางมาเป็นบล็อกเต็ม ทุบอันนี้ออกครับผม วางบล็อกเต็ม บันไดแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ อ่ะฮะ แล้วหลังจากนั้นให้เอานี้มาแปะด้านหน้าครับ ทุบอันนี้ออกหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นไงขึ้น โอเค เราจะได้เป็นแบบนี้แล้ว อันนี้คือแบบไม่มี ทรี ดี นะครับ อันนี้เป็น สอง ดี แบบแบนๆเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเอ่อทำ detail เพิ่มเติมนะครับเนาะทำให้ตัวหนาขึ้นนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากตรงนี้ครับผม ด้านบน วางอันนี้หนึ่งครั้ง สองครั้ง อันนี้เป็น trapdoor นะ แล้วก็วางบันไดหงาย บันไดคว่ำนะครับ แล้วก็หงาย แล้วก็เป็นบล็อกนะครับหนึ่งบล็อก สองบล็อก แล้วก็บันไดหงาย บันไดคว่ำนะครับ แล้วก็เป็น trapdoor ด้านล่างหนึ่ง สอง อันนี้แปะขึ้น อ่า ก็จะได้แบบนี้นะครับ แล้วอย่าลืมลูกตาครับผมตรงนี้ อ่า จะได้ดูมีหน้าตานิดหนึ่ง ทำทั้งเออเหมือนกันนะสองฝั่งนะครับ ก็เริ่มจากตรงนี้เนาะจำได้ไหม อันนี้หนึ่ง เฮ้ย อันนี้ตรงนี้ครับหนึ่ง สองนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นบันไดจำไม่ได้หันกลับไปดูครับ อืมจำไม่ได้หันกลับไปดูแค่นั้นเอง เออ เดี๋ยวนะ อ๋อผิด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 มันต้องอยู่ด้านบนฮะโอเค ชึบชึบแบบนี้นะครับอันนี้อีกด้านหนึ่งนะ คนละด้านกันนะครับสังเกตดีๆเนาะ ก็ปึ๊บ เราต้องทำเหมือนกันนะครับทั้งสองด้านเนาะ ทีนี้ผมก็ปึ๊บยาวมาเลย แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้ โอเคเรียบร้อยเหมือนกันแล้วแล้วก็มี อ่าลูกตานิดนึงนะครับแล้วก็เอ็นลอตนะครับมาแปะด้านล่างให้มันมีไฟนิดนึงนะเหมือนเป็นจะงอยจะงอยนะครับ ตรงนี้ นะครับ โอเคทีนี้เราก็จะได้แบบนี้แล้วเห็นไหมจะเริ่มดูสวยงามแล้วทีนี้ก็เดี๋ยวจะทำให้มันเป็นสามมิตินะครับก็ อันนี้อ่ะใครจะหยุดแค่นี้พอก่อนได้นะเออเพราะว่าถ้าไม่อยากได้เหมือนต้นฉบับอ่ะเพราะว่ามันจะหนาๆนิดนึงอาจจะดูไม่ค่อยชอบใช่ไหมถ้าชอบแบบนี้พอเลยครับผมตรงนี้หยุดได้แล้วอ่ะผมเพิ่มให้นิดนึงตรงนี้นะครับ อ่ะตรงนี้นะอ่ะพอเลยแค่นี้ ใครจะพอแค่นี้หยุดเลยครับผมปิดคลิปนี้พอแล้วนะครับใครจะไปต่ออ่ะ จะเอาให้เหมือนรูปภาพต้นฉบับก็ดูต่อนะครับอันนี้จะเป็นบล็อกมา นี่ผมคิดสดๆเลยนะไม่รู้นะครับเนี่ยทำไงก็ไม่รู้อันนี้ทุบอันนี้ออกครับผมหนึ่ง สองวางบล็อกมาหนึ่ง สองตรงนี้หนึ่ง สองนี้หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ไม่ไม่ไม่หนึ่งนะครับแค่นี้พอ เอาแค่นี้ก่อนนะแล้วก็มาหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สอง สามตามเนี้ยวางมาตามเนี้ยนะครับวางตามที่ผมวางมาเนาะ ใช่ปึ๊บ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 อ่ะแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมาวางเป็น สาม บี เนาะ อ่าแบบนี้ครับผมอ่าดูเอา ชึบทันไหมโอเค แล้วก็นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ชึบชึบขึ้น ขึ้นขึ้นพอแค่นี้พอนะครับ อ่ะตามนี้ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับทีนี้เราก็มาทำอีกฝั่งหนึ่งนะให้เหมือนกันเนาะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองปึ๊บอันนี้ลง ชึบจำได้ไหมจำไม่ได้กลับไปดูนะครับ ถ้าจำได้ทำต่อยาวๆเลยนะครับ ทีนี้ทุบออกเนาะ ชึบ อันนี้คือผมก็ไม่รู้นะมันจะออกมาเป็นยังไง <laughs> อันนี้ก็คิดสดๆเลยนะครับแต่ก็น่าจะได้อยู่แล้วมั้งไม่รู้สินะครับแบบเออแบบไม่มีอันนี้น่าจะสวยกว่านะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ทำอันนี้แถมไปด้วยแล้วกันนะครับ เผื่อว่าใครชอบแบบให้ตัวมันหนาๆนิดนึงอ่ะก็จะได้ประมาณนี้แหละแล้วทีนี้ก็มาทำเอาบันไดมาแปะหนึ่ง สองด้านหน้าตรงนี้ทำควบคู่ไปเลยก็ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะได้แบบง่ายๆเนาะอันนี้หนึ่ง สองแล้วนะอันนี้ต่อหนึ่ง สองครับผม อ่ะ อันนี้เหมือนกันหนึ่ง สอง หนึ่ง สองอ่ะแบบนี้นะครับ อือฮึ แล้วก็ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นบล็อกนะครับ ใช่ตามนี้อ่าได้แบบนี้แล้วนะครับอันนี้ทุบออกครับผม ทุบออกเปลี่ยนเป็นบล็อกบล็อกตรงนี้ทุบออกเปลี่ยนเป็นบล็อกบล็อกนะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงกลางให้ใส่เพิ่มเป็น slab นะครับ ตามนี้ อ่า ผมจะพยายามทำให้ตัวมันหนาขึ้นนะครับ ดูแบบเออ มันดูกลมๆอ้วนๆนิดนึงนะ นะฮะ ทีนี้ตรงนี้ครับผม เรามาทุบตรงนี้ออก บล็อกตรงนี้นะ ที่วางไว้ ทุบออกหนึ่งครั้งครับ แล้ววางเป็นบันได อ่าฮะ ก็จะได้แบบนี้ แก้ไปเรื่อยๆนะครับ อือฮึ แล้วทีนี้ก็มาวางบันไดด้านล่าง ใต้ล่างตรงนี้ หนึ่ง สอง วางเป็นบล็อกนะครับ เนี่ย อึ๊บ เอาให้มันเสมอกันเลย ชึบ อันนี้ก็เสมอ เสมอ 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 ด้านล่างเนี่ยคือเสมอหมดเลยนะครับ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้ นะ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับผม เอาตัวกลางเป็นหลักอ่ะ แล้วเราก็ทำเหมือนตัวกลางนะครับ อือฮึ ชึบ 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 โอเค เรียบร้อย ด้านหลังด้วยนะครับ อย่าลืม ปึ๊บ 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 อ่ะ พอแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาทำต่อนะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละ แล้วทีนี้ด้านบนมันจะเหลือช่องนะครับ อืม เราจะไม่ได้ทำเป๊ะมากเหมือนด้านล่างเนาะ อันนี้จะใส่เป็น trapdoor เอ้ย slab นะครับ อันนี้ดูดีๆนะ อันนี้มันจะ เออ detail มันเยอะนะ อันนี้ slab นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็นบันได บันได บันได บันไดนะครับ แบบนี้ อือฮึ ขึ้นต่อครับผม ตรงนี้เป็น slab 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 สามอัน หนึ่ง สอง สาม พอลงมาปุ๊บก็จะเป็นบล็อกก่อน เอ้ย เป็นบันไดนะครับ นี่เป็นบันได อันนี้ก็บันได บันได บันไดเหมือนกัน อือฮึ อันนี้ก็ลงมา อันนี้นะครับ อันนี้ให้ใส่เป็นบันไดเหมือนกัน สองฝั่งเลย อ่ะ เป็นแบบนี้ อือฮึ และตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นบล็อกครับผม ตรงกลางอ่ะ ใช่ แล้วก็วางเป็น slab ไว้ ไม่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 บันไดดีกว่านะ ดีกว่าไหม เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ บันไดดีกว่าครับผม อ่ะ ทีนี้ก็เหมือนกันเลย ฝั่งนี้ทำยังไง ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่ามันคืออันเดียวกันเนาะ แล้วก็วางบันไดขึ้นมา หนึ่ง สอง สองฝั่งอ่ะ เราจะทำไปพร้อมกันเนาะ อ่ะ มันจะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็จะได้เป็นประมาณนี้แหละ อือฮึ ทีนี้ก็มาทำฝั่งนี้ต่อนะครับ อันนี้ก็บันไดลงมาง่ายๆ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อันนี้ก็บันได บันไดเหมือนกันเลย ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ทุบอันกลางออกนะครับ วางบล็อก บันได บันไดแบบนี้ จะได้ดูหนาขึ้นมานิดนึงเนาะ แล้วทีนี้ตรงหางนะครับ ตรงหางเนี่ย อืม ตรงนี้ทำเหมือนกันไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบันไดนะครับ บันได จะไม่เหมือนกันนะ ดูดีๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นบันไดยื่นออกมา เป็น slab เป็น slab ปึ๊บ หนึ่ง สองครับ แล้วก็บันไดแบบนี้นะครับ อ่าฮะ ได้ยัง พอได้แล้วนะครับ อันนี้เหมือนกัน เหมือนกัน อือฮึ แล้วก็อันนี้เหมือนกัน เหมือนกัน อันนี้ขึ้น นี้ขึ้นแบบนี้ครับ หงายกลับเนาะ อือฮึ แล้วก็ตรงนี้มาวางเป็น slab เพิ่ม หนึ่ง สอง นะครับ ตรงกลางทุบออกวางเพิ่ม หนึ่ง สอง ทึบ หนึ่ง สอง ปึ๊บ ปั๊บ โอเค ผมว่าคนที่กำลังสร้างตามนี้อยู่น่าจะกลับไปสร้างแบบเก่านะ อันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยววางอันนี้ใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ผมแถมให้นะครับ อาจจะงงๆนิดนึงนะตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนจะสวยกว่าระหว่างตัวนู้นกับตัวนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนอะอันนี้เดี๋ยวทุบออกแล้วกันนะครับ ตรงนี้ทุบออกไป ทุบ ทุบ ทุบนะครับ ผมจะแก้ให้ อ่ะ ทุบออก ทุบ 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 เอาไว้แค่สลับนี่แหละพอแล้ว ที่เหลือปล่อยไปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะเยอะเกิน อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมสำหรับพญานาคนะ ใช่ มันก็พญานาคนี่แหละ มันก็ มันก็คือพญานาคดีๆเนี่ยแหละนะ ถามว่าสวยไหม มันก็โอเคแหละ มันก็ประมาณนี้นะครับ อืม ก็ลองเอาไปสร้างตามกันดูนะครับ สร้างได้ไม่ได้ไงก็ฝากบอกด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นแบบสาม สาม ดี นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแบบ สอง ดี นะ มีใครจะแก้เพิ่มไหม เดี๋ยวผมลองแบบแก้อีกนิดนึงไหม เผื่อว่าจะสวยขึ้นนะ หรือจะพอแค่นี้ เดี๋ยวจะไปต่อ อืม อ่ะ ไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้แก้นิดนึงนะ ทุบอันนี้ออกนะครับ สองอัน แล้ววางเป็น เอ่อ วางเป็น เอ้ย ไม่ได้ว่ะ แบบนี้แก้แหละดีแล้ว หรือไม่ก็ต้องเป็นบล็อกนี่แหละ แต่มันหนาไปนะ อันนี้เหมาะแล้วล่ะ อย่างเงี้ยแหละดีแล้ว อืม ก็อาจจะ ทำไงดี เอาตรงนี้เป็น slab แล้วกันนะครับ ด้านบนตรงเนี้ยเป็น slab slab นะครับ ตรงด้าน top อ่ะ มันจะได้ดูแบบไม่สูงเกินนะ อือฮึ ไม่รู้จะแก้ไงแล้วฮะ ก็น่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะต้องขอตัวลาก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ นี้ก็มาสอนสร้างพญานาคนะครับ อาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าในอนาคตนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไรก็เดี๋ยวจะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะ อาจจะมาสอนสร้างเวอร์ชันสองนะครับ ที่สวยกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนนะ เวลาหมดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย